สวัสดีค่ะ สาวๆคนไหนเนาะที่ผมยาวแล้วอยากจะเปลี่ยนทรงนะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดทรงไหนดีนะคะ วันนี้ช่างขวัญก็แนะนำเป็นทรงนี้เลย ทรงสไลด์ไล่ระดับสร้างเลเยอร์นะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยระดับเนี่ยจะเริ่มจากตรงไหนนะคะ เราก็ขึ้นอยู่กับลูกค้ากำหนดให้ช่างเลยนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยน้องก็เอาระดับตั้งแต่ตรงบริเวณแก้มหรือว่าเลยคางนิดนึงค่อยๆไล่ระดับลงมานะคะวันนี้ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นตัว U นะคะ เป็นทรงตัว U ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเราก็จะไม่สร้างเลเยอร์ขึ้นไปสูงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารวบมัดขึ้นไปเนี่ยปลายผมเนี่ยมันก็จะได้เป็นเหมือนพวงหางหางม้าอ่าเป็นพวงพวงเป็นพุ่มๆนะคะ สวยๆเลยเนาะ แต่ว่าเราจะทำการลดเนื้อผมนะคะ เพราะว่าน้องมีเส้นผมหรือว่ามีเนื้อผมที่ค่อนข้างเยอะในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็เป็นเนื้อผมปกติทั่วๆไปไม่หนานะ หนาแค่ในส่วนของด้านหลังนะคะ วันนี้ระดับที่น้องให้สร้างระดับเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่บริเวณ แตะคางนะคะ ซึ่งก็เป็นระดับที่ช่วยให้รูปหน้าเนี่ยดูเรียวขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่หน้ากลมมีแก้มหน้ารู้สึกว่าหน้าบานอันเนี้ยช่างขวัญก็แนะนำทรงนี้เลยนะคะถือเป็นอีกทรงหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่นิยมนะคะที่ร้านช่างขวัญนะ แล้วก็ทรงนี้เนี่ยถ้าตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเซตทรงได้หลายแบบมากๆเลย ถ้าวันไหนอยากเซ็กซี่เราก็ม้วนลอนม้วนเกลียวนะคะด้วยลอนตัวใหญ่เนาะ ถ้าวันไหนอยากให้ปลายเป็นปลายแบบวอลลุ่มปลายงุ้มนะคะ เราก็ใช้ตัวหนีบนะคะ ด้วยการหนีบปลายให้งุ้มเข้าหา แก้มของเรานะคะ ชอบงุ้มมากงุ้มน้อย อันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเลยเนาะ ถ้าเราชอบงุ้มมากเราก็หักข้อมือ เขาเรียกว่าเวลาที่เราหนีบเราก็หักข้อมือเข้าหาแก้มเราเยอะๆนะคะ ทั้งสองข้างก้มหน้านิดนึงเนาะ นี่แหละไม่ยากนะคะ ถ้าเราเซตผมเองบ่อยๆเนี่ย เวลาที่เราตัดผมไว้เป็นทรงดีแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ย ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเซตทรงได้เองง่ายๆเลยนะคะ ช่างก็อาจจะมีการแนะนำแบบเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะคะ ก็จะสามารถเซตผมได้เองแบบสวยๆเหมือนช่างทำเลยนะคะ ยิ่งถ้าแบบลูกค้าบางคนเนาะเซตเองบ่อยๆเนี่ย บางคนเซตมาสวยกว่าช่างเซตก็ยังมีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ยากนะคะ ขอแค่ว่าช่างตัดผมให้เป็นทรงนะคะ ผมเข้าทรงดีแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยเซตทรงได้ง่ายนั่นเองนะคะ ก็ดูไว้เป็นลองดูไว้เป็นแนวทางเนาะ เหมาะสำหรับสาวๆผมยาวนะคะ ที่ไว้ผมมายาวแล้วไว้ผมมานานแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะ ตัดทรงไหนเนาะ อันนี้ช่างขวัญกำลังบำรุงนะคะ เซรั่มขวดสีม่วงให้ลูกค้าเนาะ เพราะว่าเซรั่มขวดสีม่วงเนี่ยจะช่วยป้องกันความร้อนนะคะ เราสามารถใส่หลังสระได้เลย ใส่ก่อนไดร์หลังไดร์หรือว่าก่อนหนีบหลังหนีบหรือว่าก่อนม้วนลอนม้วนม้วนเกลียวต่างๆได้เลยนะคะ ก่อนก่อนทำหนึ่งหยดแล้วก็หลังทำอีกหนึ่งหยดนะคะ จะช่วยป้องกันความร้อนได้ดีมากๆ ช่วยลดการแตกปลายของเส้นผมนะคะ แล้วก็ใส่เป็นประจำ ผมนุ่มลื่นเงางามมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกๆสภาพเส้นผมเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนผมมันง่าย ผมเหนียวไวนะคะ ใครที่ต้องสระผมแทบทุกวัน อันเนี้ยช่างขวัญแนะนำว่าเวลาใส่ให้เว้นโคนนิดนึง เราใส่แค่ช่วงกลางผมลงมาถึงปลายผมก็พอนะคะ ส่วนใครที่ผมแห้งปกติเลยเนี่ยก็สามารถลูบๆที่โคนได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วน่ารักมากๆเลยนะ ใครที่ชื่นชอบทรงนี้นะคะ ก็สามารถมาตัดกับช่างขวัญได้นะคะ พิกัดร้านช่างขวัญก็อยู่ที่อำเภอปง จังหวัดพะเยานะคะเนาะ ทรงนี้ราคาก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อยแปดสิบ บาท แล้วแต่ความหนาบางของเส้นผมนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนางแบบคนสวยของเราด้วยนะคะ ถือเป็นอีกทรงหนึ่งเลยที่เข้าได้กับทุกๆรูปหน้าเนาะ แล้วกลับมาพบกับช่างขวัญได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ